สลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ กับผม ดร.สราวุธ แข็งแรงครับ รองประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดกระบี่ และผู้อำนวยการโรงเรียนวุฒิศาสตร์วิทยานุสรณ์นะครับ ขอนำทุกท่านมาที่คลินิกหมอแปดนะครับ เป็นสถานที่ที่ผมมีประทับใจ ซึ่งเป็นคลินิกนะครับ ให้มีการดูแลและใส่ใจอย่างดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็ได้ย่างเข้ามาในคลินิกหมอแปดนะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่วินาทีแรกเข้ามาในคลินิกนะครับ ก็มีประทับใจนะครับ ทั้งในเรื่องของการบริการ การต้อนรับจากพนักงานอย่างดีเยี่ยมเลยครับ และก็มีขั้นตอนกระบวนการตรวจสุขภาพ เชื่อมั่นเลยว่าทันสมัย เครื่องมือที่มาตรฐาน และก็การดูแลเอาใจใส่นะครับ ความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆครับ ก็ต้องขอบคุณคลินิกหมอแปดนะครับ ที่ให้การดูแลสุขภาพของผมเป็นอย่างดีเลยครับ นะครับ และก็ถ้ามีใครมาถามผมว่าจะไปหาหมอที่ไหน แน่นอนครับ ผมจะต้องตอบว่าต้องเป็นคลินิกหมอแปดอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่านว่านะครับ ที่นี่เป็นการบริการด้วยใจ ใส่ใจผู้มาบริการกับทุกๆ คนเลยครับ เยี่ยมมากครับ สุดยอดมากครับ